สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมนะครับกอล์ฟฟอร์ดนะครับจากช่อง Channel YouTube นะฮะกอล์ฟโปรโมชั่นฟอร์ดนะครับก็ วันนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ดพระประแดงครับ เช่นเคยนะครับ พบกับกอล์ฟที่ฟอร์ดพระประแดงก็ต้องมีรีวิวรถนะครับหล่อๆให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็เป็น Next Gen Ford Ranger Wildtrak นะครับนี่นะพระเอกของเรานะอยู่ข้างหลังเองนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อฟอร์ดอย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก็ขึ้นมาให้แล้วนะครับ วันนี้นะครับรถที่ก๊อฟมารีวิวเมื่อกี้เห็นแล้วนะเห็นแวบๆนะครับ ก็เป็น Wildtrak ขับ 2 ตัวท็อป นี่นะครับพระเอกของเราในวันนี้นะครับ ก็เป็น Next Gen นะครับ Ford Ranger Wildtrak นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับดีเซล 2.0 ลิตร Bi-Turbo เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด นะฮะ 210 แรงม้านะฮะแรงบิด 500 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย 1,174,000 บาทนะครับสำหรับสีบรอนซ์เงินสีเทาและสีดำนะ สีพิเศษขาวมุกส้มเหลืองก็บวกเพิ่มอีก 10,000 บาทนะฮะรถตัวนี้ไม่มีแพ็กเกจให้เสริมแล้วนะครับ มีแต่แต่งให้หล่ออย่างเดียวนะไม่มีแพ็กเกจอะไรแล้วนะครับ เพราะว่าท็อปสุดแล้วนะครับ แรงม้าแรงบิดเครื่องเกียร์ตัวเดียวขับ4แหละนะครับเดี๋ยวก็พาไปชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคันนี้นะครับ ดุจัดนะครับอ่ะเรามาเริ่มจากชิ้นแรกนะครับคันนี้ใส่ชุดแต่ง Y ครับอันนี้คือ Y เต็มระบบนะครับ เริ่มจากตัว ครอบกระจังหน้านะครับนี่สังเกตนะถ้าเป็นชุดแต่ง Y นะครับมันจะไม่เหมือนกันนะ กับตัวฮอกนะครับ ตัวครอบกระจังหน้าของ Y เนี่ยจะเป็นแนวขีดอย่างนี้ นะครับซึ่งมันก็จะไปเหมือนกับ ข้างในเดิมของ Wildtrak เนาะซึ่งมันเป็นขีดอย่างนี้นะครับฮอกมันจะเป็นสี่เหลี่ยมๆเห็นไหม นี่ก็ติดเป็นสีดำด้านนะครับ ทั้งหมดเลยนี่มันครอบทับกระจังเดิมไปเลยเห็นไหม นี่ใช้ครอบกินเข้าไปนะครับ เข้าไปสุดนี่เลยนะ เข้าไปสุดนี่เลยนะครับ เห็นไหม นี่ กระจังเดิมเนี่ยขอบมันก็จะเป็นเทากาไฟอยู่นะครับเป็นสีเทากาไฟอยู่ นะครับตัวนี้นะครับเขาก็จะเว้ากล้องไว้แล้วเห็นไหม กล้องตัว360องศานะครับเว้าไว้อยู่แล้ว ครอบไฟหน้าครับตัวนี้ก็เป็นสีดำด้าน นะครับนี่ครอบไฟหน้าก็เป็นสีดำด้าน นี่ รุ่นนี้นะครับไฟหน้าเป็น LED Multi Reflector นะครับมีไฟวิ่งกลางวันเป็น LED นะครับไฟตัดหมอกรุ่นนี้ก็เป็น LED นะครับตัวท็อปก็มีเซ็นเซอร์หน้ามีกล้องนะครับมีกล่องแล้วก็มีเซ็นเซอร์บนกระจกอยู่แล้วนะครับนี่ครบสุดๆเนาะ เรามาดูชิ้นที่2ของชุดแต่ง Y นะครับคันนี้เลย เห็นไหมครับเนี่ยครอบตัวนี้ครอบทับไปแล้วก็ใช้ยางนะ Y เนี่ยเขาก็จะใช้ยางเดินแบบนี้ เนียบๆแบบนี้นะครับเห็นไหม นะให้ดูนะครับ Y แท้ต้องมี หัวเสือนะคันนี้นะครับเดิมเนี่ยชายกันชนเป็นสีเงินนะฮะ แต่อันนี้เราก็เลือกทำเป็นสีดำนะครับเพื่อให้ดูดุเนาะ ห่วงลากคู่หน้านะครับเป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้ว รถสีเทาแต่งตัดดำทั้งหมดมันก็เข้มนะครับมันก็คมนะบึกบึนนี่ สวยงามเลยเรามาดูนะครับในชุดแต่งของ Y อีกหนึ่งชุดอีกหนึ่งชิ้นนะฮะก็คือคิ้วล้อเนี่ยครับ คิ้วล้อ Y นะครับซึ่งจะมีขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็มีทรงตัดแล้วก็จะมีคำว่า Y อยู่นะครับ เป็นยางหมดนะครับ ล็อกกับคลิปล็อกเดิมนะ นี่ มาดูส่วนของล้อ นะครับมาดูส่วนของล้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็น แม็ก Oasis นะครับเป็นสีดำ นะจับคู่กับยาง MT นะตัวนี้เป็น 33x12.5 R20 นะครับ อันนี้ใส่ออฟศูนย์นะ เราลองดูนะแม็กออฟศูนย์นะครับใส่กับชุดแต่ง Y เห็นไหมพอดี นะดูพอดีเลยนะ คันนี้นะครับยกหน้าหลังอย่างละ2นิ้ว นะครับยกหน้าหลังอย่างละ2นิ้ว นี่ เดี๋ยวกลับถอยให้ดู มุมกว้าง มา แก้มนะครับก็เป็นไบเทอร์โบนะครับ สัญลักษณ์ของตัวเทอร์โบคู่นะเกียร์10 speed นะครับเป็นครีบระบายความร้อนกระจกก็เป็นสีเทากาไฟไฟเลี้ยว LED กล้องนะครับ360 องศาไฟส่องพื้นเนาะ เนี่ยระบบเตือน blind spot ก็มีนะครับ ราวหลังคานะครับนี่ติดตั้งมาจากโรงงานคันนี้ใส่กันสาดแต่งนะครับเห็นไหมมันจะเต็ม นี่เห็นไหมมันจะเต็มกว่านะครับ แล้วก็ ฟิล์มเซรามิกนะครับเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้านนะฮะ มือเปิดตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ บันไดนะฮะเป็น ขอบเงิน เนาะ แล้วก็มาในตัวของ sport bar นะครับ sport bar เป็น sport bar 2ชั้นแบบนี้ นะครับแล้วก็ให้ดูมุมกว้างอีกทีหนึ่งเห็นไหมยก หน้า2หลัง2มีบันไดเหยียบนะครับขึ้นท้ายกระบะมาอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูมิติ นะจากล้อนะครับผมถึงบอกว่าชุด Y เป็นชุดที่มีคิ้วล้อใหญ่นะครับหรือบางคนเรียกซุ้มล้อใหญ่มากนะเห็นไหมเราใส่ยาง33กับออฟเซ็ต0เนี่ยดู เห็นไหมครับ มันก็ดูแบบเอาจริงๆกับมิติมันยังจะเหลืออยู่เลยนะคิ้วล้อนะครับแต่ขับอย่างนี้ก็ปลอดภัยนะครับ ตำรวจไม่จับนะฮะตำรวจไม่จับเพราะว่าอันนี้มันก็คุมมิดนะ Y เนี่ยนะครับถ้าให้พูดจริงๆเนี่ยใส่ล้อนะ ต้องเป็นต่ำๆเลยนะบวก1 off 0ลบ18ลบ24ใส่ได้ลบ44ก็ใส่ได้นะครับเพราะคิ้วล้อเขาดูใหญ่มากนะฮะก็ดูเป็นแนวการแต่งชอบแบบไหนก็คุยกันนะครับ พอดียื่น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 ยังไงนะครับก็ทำให้ได้นะครับเรื่องนี้เรามาคุยกันได้นะ แล้วก็ ครอบไฟท้ายนะครับเป็นสีดำด้านแบบนี้นี่ นะฮะ ฝาท้ายนะครับ มีไฟเบรกดวงที่3นะครับรุ่น Wildtrak กันแน่นอนครับมีกุญแจล็อกฝาท้ายนะครับแล้วก็คันนี้นะครับใส่ คาดฝาท้ายนะคันนี้ก็ทำเป็นสีดำนะครับคันนี้แต่งทุกอย่างตัดดำหมดเนาะ กันชนเป็นสีเทากาไฟนะครับมีเซ็นเซอร์4จุดแบบนี้ นะฮะแล้วก็ นี่ ฝาท้าย นะครับก็เป็น แบบผ่อนแรงนะครับแล้วก็ liner เนาะก็จะเป็นดีไซน์ใหม่ นะครับ มีตัว 12 โวลต์ 180 วัตต์นะเป็นตัวต่อบุหรี่นะครับแล้วก็ 230 โวลต์นะ 400 วัตต์เป็นปลั๊กไฟบ้านนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับเรามีเรื่องของการต่อ เขาเรียกอะไรนะฝาท้าย นะครับเป็นตัว roller shutter นะฮะ ไม่นี่เป็น roller shutter ไฟฟ้านะ เดี๋ยวก็ไปเอารีโมทก่อน แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ใช้รีโมทปึ๊บ นี่ครับตัวรีโมทอันนี้จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสเลย นี่นะครับรีโมท แล้วลองดู มีเปิดไฟเหมือนกันเห็นไหมครับมีเปิดไฟเหมือนกันเปิดไฟปิดไฟเป็น step เดียวนะ แล้วก็ นะครับสไลด์ ก็ต้องแจ้งก่อนนะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นไฟฟ้าตัวนี้ไม่ใช่ของ Hummer นะ นี่เห็นไหม นี่ ให้ดูงานนะครับ จะได้รู้นะครับว่าเฮ้ยเราติดงานอย่างนี้เป็นยังไงนะ อันนี้คือมิตินะครับ ดูเนื้องานนะ อันนี้ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะเอารถน้องในทีมมารีวิวนะครับระดับมันจะสูงแบบนี้ นะเผื่อท่านใดเห็นคลิปนี้แล้วแบบเฮ้ย พี่ไม่ติด Hummer ได้ไหมราคาสูงก็ตัวนี้ก็ย่อมเยาลงมาเห็นไหมครับ ในระดับที่ติดเนี่ย ระดับเดียวกันเลยเนาะกับ Hummer เลย นะฮะแล้วก็ เปิดนะครับเลื่อนไป เลื่อนเร็วเหมือนกัน นะ เปิดไฟได้เหมือนกันแต่ไฟได้ step เดียว เนาะ แต่มีรีโมทให้2ดอกนะมีรีโมทให้เป็นแบบ เห็นไหมไอ้2ตัว นะฮะ ไฟสว่างมาก นะครับอ่ะก็ลองดูนะครับ ถ้าถามยี่ห้อผมไม่รู้นะอันนี้ผมบอกก่อน เนาะ เนี่ย มันไม่ได้มีตายี่ห้อบอกนะ แล้วก็เมื่อกี้ที่ก๊อฟดูนะครับพี่ก๊อฟดูนะก็พยายามก้มดูเรื่องของตัว เขาเรียกอะไรครับตัวสวิตช์เนาะตัวนี้ไม่มีนะครับไม่มีสวิตช์นะไม่เหมือนของ Hummer จะมีสวิตช์แบบให้กดด้านหลังด้วยตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ใส่โช้คฝาท้ายด้วยนะครับ สไลด์ปิดก่อน แนวออฟโรดเลย ตอนแรกผมเดินมาเห็นเขารีวิวกันผมยังคิดเลยนะว่าโอ้ยอันนี้ของ Hummer แน่นอนเลยก้มไปดูปุ๊บอ๋อไม่ใช่ตอนมาดูรีวิวปุ๊บก็เลย มารีวิวให้ดูนะครับหาตัวสวิตช์เปิดก็ไม่เจอเหมือนกัน เนี่ยครับตอนเรายกของแล้วคืนนะ พวกเนี่ยคืน แอร์หลังนะครับมี USB Type A Type C นะแล้วก็230 โวลต์เนาะ เห็นไหม เป็นดำ ได้ส้ม นะครับ เป็นดำได้ส้ม เบาะก็8ทิศทางครับนะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับขึ้นลงพนักพิงตัวดันหลัง นะครับพวงมาลัยก็พวงมาลัยไฟฟ้าครับ ตัวนี้นะ ก็ปรับได้4ทิศทางนะฮะ น้ำหนักเบาควบคุมรถง่ายเป็น push start ครับ มีที่วางแก้วนะครับก็ไฟหน้าอัตโนมัติเนาะเปิดแค่ไฟตัดหมอกอย่างเดียวนะครับที่ปัดน้ำฝนก็เป็นอัตโนมัตินะครับกระจกมองหลังก็ตัดแสงเป็นอัตโนมัติ แอร์แบ็ก7ใบ นะครับแล้วก็ จอขนาด8นิ้วนะครับ จอกลางขนาด12 นิ้ว Sync 4A Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายนะครับรองรับแอปพลิเคชัน Ford Pass Start รถได้นะรองรับโทรฉุกเฉิน1669 เมื่อเกิดอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ รองรับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทย แอร์อิสระแยกซ้ายขวา Wireless Charge ครับ USB Type A Type C เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดเล่น manual ได้ที่หัวเกียร์นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีโหมดการขับขี่ 4 โหมดนะครับแล้วก็ระบบการขับขี่ที่มีเพิ่มขึ้นมานะครับก็มีเซ็นเซอร์หน้าหลัง นะครับมีเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาเนาะกล้อง360องศา นะครับมี ออโต้โฮนะครับมี เขาเรียกอะไรครับ cruise control นะครับมี cruise control มี 2 ระบบนะ มีแบบ standard กับแบบหยุดนิ่งแล้วไปต่อนะ แล้วก็มี lane keeping นะครับ ดึงกลับหรือสั่นที่พวงมาลัยนะครับ เตือนกันชนด้านหน้า พร้อมระบบเบรกอัตโนมัติ พร้อมตรวจจับคนเดิน นะครับ blind spot นะครับ เรื่องของจุดบอด เตือนหลับในนะครับ แล้วก็ มีระบบ cross traffic alert นะครับ เตือนกันชนเมื่อถอยพร้อมระบบช่วยเบรกนะครับ ต้องบอกก่อนเลยมีครบครันมากๆนะครับสำหรับ Wildtrak ตัวท็อปขับ 2 ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง Channel YouTube กับด้วยนะครับ ซื้อ Ford อย่าลืมนึกถึงก๊อฟนะ เบอร์โทร ID Line ก๊อฟขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ คลิปนี้หากมีอะไรผิดพลาดประการใดก๊อฟต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ